ดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยว Saranya Thaemphudsa นะคะ หญิงไทยในสวีเดนค่ะ จะพาไปเข้าป่าหาเห็ดนะคะ จะไปดูค่ะ ว่าเขาออกหรือยังนะคะ เห็นหลายคนไปเก็บ เห็นหลายคนไปเก็บนะคะ เผื่อ ชอบเก็บนะคะ แต่ไม่ค่อยชอบกินนะคะ ถ้ามีใครรู้จักก็จะไปให้เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชมใส่ชุดขาวนะคะ เพราะว่าแฟนบอกว่า <laughs> ยุงมันกลัว ยุงมันไม่ตอมนะคะ ชุดขาว คอยดูสิคะ ว่า จะอย่างที่แฟนพูดหรือเปล่า เป็นคนที่ชอบ อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าความเป็นจริงจะเป็นยังไง แต่ที่รู้ๆมันก็ตอมเต็มหัวแล้วนะคะ <laughs> ถ้ามันกัดนะคะ ก็จะนี่เลยค่ะ ยาหม่องตาถ้วยทองนะคะ บ้านเราค่ะ เอามาด้วย ไม่งั้นแล้วก็เป็น โอ้โห บวมบรึงชึงเลยนะคะ บวมบวม วันนี้ใส่ชุดขาวมาเก็บเห็ดค่ะ ชมดอกไม้ไปนิดนึงนะคะ ดอกหญ้าค่ะ โอ้ย ความสุขเล็กๆ ความสุขน้อยๆของ Saranya Thaemphudsa นะคะ กับวันหยุดค่ะ ฝนก็ตกไปพักหนึ่งแล้วนะคะ ฝนก็ตกไปพักหนึ่งแล้วค่ะ ตกตอนที่ไลฟ์เมื่อตอนเก็บผ้านะคะ ต้องปิด ต้องปิด เราจะเข้าไปตรงนี้ดีไหมเอ่ย เพราะว่าเดี๋ยวไปให้ถึงที่ดีกว่านะคะ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกล อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ <laughs> ตะกร้านี้ก็ ซื้อเมื่อปีกายนี้นะคะ หรือว่า เพราะว่า อีกรุ่นหนึ่งนะคะ มันสวยมากนะคะ199คาว199โคนนะคะ แต่ส่วนตัวอันนี้มัน99ไงคะ ก็เลยเลือกเอาอันนี้พอใช้ได้นะคะ ก็ไม่สวยมากค่ะ แต่ก็พอเป็นพิธี <laughs> เพราะว่าไม่ใช่มืออาชีพนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้กันเลยนะคะ เข้าไปตรงนี้ เริ่มยุงก็เริ่มแล้วนะคะ ยุงก็เยอะเริ่มแล้ว เราเข้าไปดู ดอกไม้ ใส่ชุดขาว ใส่ชุดขาว เข้าป่าหาเห็ด นี่เลยค่ะ เจอแล้วนะคะ โอ้ย เจอทั้งยุงทั้งเห็ดเลย ใครๆเขาก็กินกันนะคะ ส่วนตัวไม่กินนะคะ เดี๋ยวเราขอใส่ถุงมือ แป๊บหนึ่ง หลายคนก็กินค่ะ ก็เก็บไปให้เพื่อนๆคนไหนที่กินนะคะ นี่นะคะ เห็ดผึ้งขาลายนะคะ ประมาณนั้นหรือเปล่าคะ ดอกแรก <laughs> มามามาค่ะ มามาค่ะ อุ้ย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  โอ้โห นี่บางส่วนก็เน่าไปแล้วนะคะ โอ้โห บางส่วนก็เน่าทิ้งไปแล้วนะคะ ดอกเบ้อเร่อเลย นี่ค่ะ เยอะเลยนะคะ โอ้โห ยุงก็เยอะค่ะ ยุงก็ตอมเราหึงหึงเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเป็นกำลังใจ 100 ล้านไลค์ หนึ่งกำลังใจ อะไรเห็ดออกจนแก่ขนาดนี้แล้วเหรอคะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะ แบ่งปันนะคะ แบ่งปันประสบการณ์นะคะ ก็จริงอย่างที่แฟนพูดนะคะ เดี๋ยว ถ้าใคร ใส่ชุดนะคะ ใส่ชุดขาว ใส่ชุดขาวนี่นะคะ ก็กันนะคะ กัน ยุง ยุง กันยุง กันยุง มันแม่นบ่นอ มันแม่นบ่นอ เชื่ออีพ่ออีแม่ เขาเป็นผู้ชายเขาก็ ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะคะ โอ้ย เห็ดจนแก่หมดแล้วนะคะ เห็ดจนแก่หมดแล้วค่ะ ขอโทษนะ นู่นนะคะ เห็ดแก่หมดแล้วค่ะ เห็ดแก่หมดแล้วค่ะ ส่วนตัวก็จะเอาไป เพื่อนๆหลายคนก็กินกันนะคะ แต่ส่วนตัวก็จะกินแต่คันตาแลนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หลายคนก็กินนะคะ ยี่ห้อนี้ เข้าป่า เข้าป่า ครึ้มครึ้มนะคะ ฝนตก ฝนตกครึ้มครึ้ม ป่านี้ก็มีเห็ดหลายชนิดอยู่นะคะ แต่ไม่คิดว่ามันจะ ไอ้นี่เร็วขนาดนี้นะคะ ไม่คิดว่ามันจะแกนขนาดนี้ค่ะ นี่เห็ดอะไรเอ่ย เราต้องสอบหา โอ้โห เสียงเขาซ้อมปืนกัน บ้าบิ่นเลยนะคะ ซ้อมปืนกัน โอ้โห สุดๆ วันนั้นขับรถลงไปนะคะ หลงทางไปนะคะ อุ๊ย เจออีกแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เห็ดอะไรเอ่ย โอ้ย อันนี้ โอ้ย ไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้แล้วนะคะ Say bye bye Say bye bye ทุกปีมันอวบมากเลยนะคะ ปีนี้ทำไมเป็น เดี๋ยวนะคะ ถือว่าเรามาเดินชมบรรยากาศ เดินชมบรรยากาศ เอาธรรมชาติป่า ภาพป่าบำบัดนะคะ โอ้โห แมลงก็ชอบตอมจังเลย นี่นะคะ โอ้โห อันนี้ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ ดูสิคะ โอ้โห อันนี้ นี่เห็ดผึ้งนะคะ ทำไมเห็ดผึ้งโตเร็วจังเลย ดูสิคะ โอ้โห เสียดายมากเลยค่ะ ดอกนี้นะคะ โอ้โห โอ้ย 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 อันนี้อร่อยนะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ อุ๊ย อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย ใครกินเป็นบ้าง กินเป็นบ้าง ขอเสียงหน่อย โอ้โห น่าจะมีคนกินเป็นนะคะเนี่ย ใครบอก ใคร สวัสดีค่ะ ใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะคะเนี่ย เห็ดอันเนี้ย น่ากินนะคะ เหมือนเห็ด เหมือนเห็ด อะไรเหมือนเห็ดนางฟ้าบ้านเราเลยนะคะ คล้ายๆนะคะ ส่วนตัวกินไม่เป็นนะคะอุ้ยทำไมแมลงมันเยอะจัง นี่นะคะโอ้โหดูสิคะโอ้ไม่เก็บนะคะไม่เก็บเพราะว่า กินไม่เป็นค่ะใครกินเป็นช่วยบอกหน่อย แต่อันนี้อร่อยนะคะอันนี้อร่อย ยี่ห้อนี้อร่อยนะคะ หวานกรุบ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 ค่ะ หวานกรุบกรุบอู้ อีกดอกอีกดอก หวานกรุบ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  อร่อยนะคะ อุ้ยมันเน่าแล้วอ่ะ โอ้ย อุ้ยดูสิคะยุงชอบหึงหึงเลย โอ้โหทำไมเห็ดถึง เร็วจังเลย สวัสดีค่ะเมื่อกี้นี้ใครมาเข้ามาเป็นกำลังใจหน่อย <laughs> เข้ามาเป็น สรัญญาชอบเที่ยวป่านะคะ เพราะว่าบ้านอยู่ในป่าค่ะ บ้านอยู่ในป่านะคะ แต่เห็ดนะคะไม่ค่อยจะมีนะคะ เพราะว่าต้องไปอีกไกลๆนะคะถ้าเห็ด ตรงนี้ก็พอได้เข้ามา ดูแลตอนนี้เขาแก่หมดแล้วนะคะ ตอนนี้เขาเริ่ม เห็ดบางชนิดก็แก่แล้วอู้ทำไม ผลไม้เรายังไม่ได้เก็บเลยนะคะ เห็ดแก่หมดแล้วค่ะ เมื่อทุกปีเห็ด ผึ้งตรงนี้เยอะมากเลยนะคะ โอ้โหดูดูดู ยุงเริ่มจะมาแล้วนะคะ ยุงเริ่มจะมากัดเราแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ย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 ดูดูดูโอ้ โอ้โห โอ้โอ้อย่าเพิ่งกัดอย่าเพิ่งกัด อย่าเพิ่งกัด ดูนะคะนี่ขนาดใส่สีขาวแล้วนะคะ นี่ขนาดใส่สีขาวแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องทายาก่อนค่ะ ทายาแป๊บนึงค่ะ ทายาหมอง ทายาหมองแป๊บนึงนะคะ ทายาหมองกัน กันยุงนะคะยาหมองกันยุง ทายาหมองกันยุงนะคะ มานั่งตรงเห็ดพอดีเลยค่ะ มานั่งตรงเห็ดพอดีเลยนะคะ <laughs> คอยดูจะกดได้หรือเปล่า ก็เบื่อตรงโทรศัพท์นี้นะคะ ถ้าใส่ถุงมือแล้วก็จะกลับหน้ากลับหลังไม่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ <laughs> มานั่งตรงเห็ดพอดีเลยค่ะ ดูสิคะ โอ้โห อุ้ย <laughs> รุนแรงไปนิดนึงนะคะ รุนแรงไปนิดนึงค่ะ เห็ด เห็นไหมคะ เห็ด โอ้โห นี่นะคะ เขาเรียกเห็ดอะไรนะคะ เห็ด ผึ้งหวานนะคะ เห็ด เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บไปก่อน นี่นะคะ โอ้ย แก่หมดแล้วค่ะ แก่หมดแล้ว แก่หมดแล้ว โอ้ย แก่หมดแล้ว แฟนไม่กินนะคะ แฟนไม่กินนะคะ แต่ส่วนตัวก็ลองชิมบ้างนะคะ โอ้โห มดป่ามดเลยนะคะเนี่ย ส่วนตัวก็กินนะคะ กินครั้งสองครั้งเองนะคะ เพราะว่า ไม่กล้ากินมากนะคะ แต่ใครเขาเคยกินก็จะเอาไปให้เขานะคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ เราต้องค่อยๆดูสิคะเขาแก่กันหมดแล้วนะคะ ทำไมเห็ดแก่เร็วจังเลย ตอนเขาขึ้นใหม่ๆเราไม่ได้มาดูเขาเลยนะคะ เพราะว่ามัวแต่ทำงานนะคะ ภารกิจที่บ้านก็เยอะ นี่นะคะ เห็ด อะไรนะผึ้งนะคะ อุ้ย ตัวอะไร แก่หมดแล้วค่ะ นี่นะคะ บางคนถ้าเขาชอบกินจริงๆ โอ้ยนี่ตัว ถ้าคนเขาชอบกินจริงๆเขาก็จะเก็บไปกิน เอาหัวมันไปกินนะคะ เอา <laughs> จะไม่รอดยุงแล้วนะคะเนี่ย ไม่รอดยุงแล้วค่ะ ยุงไม่รอดยุงแล้ว ไม่รอดยุงแล้ว ยุงเยอะๆ ยุงเยอะๆ ทุกปีเยอะนะคะ ถ้าเข้ามาขนาดนี้ก็ ขนได้เป็นกระแป๋งแล้วนะคะ ปีนี้ เงียบเหงานะคะ ปีนี้เงียบเหงา มันคงจะเป็นที่ๆนะคะ ปีไหนเยอะ ปีหลังมาก็จะไม่มีนะคะ ตั้งแต่ทำงานที่ กรมป่าไม้นะคะ รู้จักป่าเห็ดหลายป่าเลยนะคะ เพราะว่า แต่มันก็มีที่ละนิดที่ละหน่อยค่ะ คงไม่คุ้มค่าน้ำมันนะคะ ถ้าจะไปเก็บ ถ้าจะไปเก็บหรือว่าขายหรือว่า ถ้าเพื่อความสนุกสนานก็ไม่คิดอะไรก็โอเคนะคะ โอ้โห นี่นะคะ ดูตัวไอ้นี่สิคะ โอ้ยไม่ไหวอะ เฉียวเฉียว ขอถ่ายกับเห็ดหน่อย ขอถ่ายกับเห็ดหน่อยค่ะ อุ๊ยอุ๊ย <laughs> ยุงก็เยอะจังเลย ยุงก็เยอะจังเลย แป๊บหนึ่งนะคะ ใส่ถุงมือแป๊บหนึ่ง โอ้ยุงค่ะ ยุงยุงยุง ถ้าไม่ปัดมันก็กัดจนบวมไปข้างหนึ่งเลยนะคะ ไม่ได้ค่ะ แก่แล้วค่ะ แก่แล้ว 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 แก่เลย แก่เหมือนคนเก็บ <laughs> ดูสิคะ เสียดายมากเลยนะคะ เสียดายมากเลย แก่หมดแล้วอ่ะ โอ้โห เป็นคนความรู้สึกช้านะคะ โอ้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  โอ้ยเดี๋ยวก็จะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะไปแล้วค่ะ เห็ดไม่ค่อยจะมีเลยค่ะ มาดูเฉยๆนะคะ มาดู มาดู ยุงจะหามแล้วค่ะ ยุงจะหามแล้ว ยุงจะหามแล้ว เดี๋ยวมันก็ตามเราไปที่บ้านนะคะ เดี๋ยวยุง โอ้โห ใครได้ก็ได้ไปนะคะ Saranya เข้ามา ชมป่าเพื่อ มาล่อยุงนะคะ <laughs> มาล่อยุง มาล่อยุง ล่อยุง โอ้ยเริ่มกัดเราแล้ว ยุงเริ่มกัดเราแล้วค่ะ เสียงมันตอมสิ เสียงยุงตอม เดี๋ยวก็จะกลับแล้วค่ะ ไล่สัก 5 นาที 10 นาที เอ๊ะทำไม เห็ดทำไม เห็ดทำไมถึง เร็วจังก็ไม่รู้นะคะ เห็ดทำไมถึง เห็ดทำไมถึง แก่เร็วจังเลยอุ๊ยแต่เขาก็ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เห็ดเขาก็ขึ้นเรื่อยๆค่ะ พอแดดออกนะคะเห็ดก็จะ อ๋อเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ มัน ร้อนนะคะ มันร้อนเราก็ไม่คิดว่าเห็ดมันจะขึ้น จนแก่แล้วนะคะ โอ้ดูยุง โอ้ ยุงยุงยุงดูดเลือด ยุงยุงยุง เราไปต่อค่ะเราไปต่อ เราไปต่อโอ้ โอ้ยผีเสื้อ ตรงนี้ไม่มีทางออกนะคะ ทางนี้ไม่มีทางออกแต่ว่า เดินไปอีก โอ้ยดอกไม้ เราก็ชมดอกไม้ เริ่มเสียงจะเงียบๆแล้วนะคะ ที่เขา ซ้อมปืนกันนะคะ อันนี้ก็คงกินไม่ได้หรอกนะคะเดี๋ยวก็จะ ทิ้งไว้แล้วค่ะ เดี๋ยววันไหน ได้เยอะๆเราจะพา ไปชมใหม่นะคะ ปกตินี่เก็บผลไม้ก่อนเห็ดนะคะ ทำไมปีนี้เห็ดขึ้นเร็วจัง งงๆค่ะ หรือเราจำผิดไม่น่าจะผิดนะคะ <laughs> ไม่น่าจะผิด โอ้ยยุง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  ยุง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  โอ้ คันคันคันค่ะ ยาหมองก็ยังเอาไม่อยู่นะคะเนี่ยเพราะว่ามันป่าใหญ่มากเลยนะคะ ป่าใหญ่มาก ป่ากว้างไงป่า แบบ ป่าธรรมชาติจริงๆนะคะโอ้ ก็ดีนะคะใส่สีขาวได้เห็น ว่ามีตัวอะไรเกาะเราหรือเปล่า โอเคนะคะ <laughs> สรัญญาก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> ก็พาเข้ามาชมแล้วนะคะป่าเห็ดออกจนแก่แล้วค่ะ เดี๋ยวไปป่าใหม่เดี๋ยวจะไลฟ์ใหม่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ <laughs>